สวัสดีครับ Tiny WoodShop นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับผมเกี่ยวกับ การ เปิดเครื่องดูดฝุ่นแบบที่ เราไม่ต้องเดินไปเปิดเครื่องดูดฝุ่นทุกครั้งที่เราจะใช้งานเครื่องดูดฝุ่นนะครับผม ก็คือจะมานำเสนอเกี่ยวกับวิธีเปิดเครื่องดูดฝุ่นโดยที่ไม่ต้องไปเปิดเครื่องดูดฝุ่นนะครับผม เท่าที่ผมทราบนะครับ ตอนนี้มันมีอยู่แค่ 3 วิธีนะฮะวิธีแรกนะครับก็จะเป็นการ ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับที่ มีเต้าเสียบ สายไฟ อยู่ในตัวเครื่องดูดฝุ่นเลยนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็น auto switch นะฮะเราก็แค่เสียบปลั๊กนะครับ อุปกรณ์ที่เราอยากจะต่อเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ไปที่เครื่องดูดฝุ่นได้เลยนะครับผมแล้วเมื่อเรากด on อุปกรณ์นะครับ เครื่องดูดฝุ่นก็จะเปิดตามนะครับผม แบบนี้ก็ดีนะฮะแต่ว่าจะมีข้อเสียในเรื่องของ ข้อจำกัดในเรื่องของรุ่นในเรื่องของแบรนด์นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีตัวเลือก หมายความว่าไอ้ รุ่นที่มีฟังก์ชันแบบนี้มันก็ไม่ได้มีตัวเลือกเยอะในท้องตลาดบ้านเรานะครับผม แบบที่2นะครับก็คือใช้เป็น auto plug นะครับผม auto plug เนี่ยก็จะคล้ายๆปลั๊กพ่วงนะครับ แต่ว่าก็จะมี auto switch อยู่ข้างในนะครับ เราก็แค่เอา ปลั๊กของเครื่องดูดฝุ่นนะฮะไปเสียบที่ auto plug นะครับ แล้วก็ ปลั๊กของเจ้าตัว อุปกรณ์ของเราไปเสียบที่ ปลั๊กพ่วงอันนั้นอันเดียวกันนะครับผม แล้วพอเรา on อุปกรณ์นะครับ เครื่องดูดฝุ่นก็จะ on ตามนะครับผม อันเนี้ยถ้าพูดถึง ข้อดีมันก็คือมันเสถียรที่สุดนะฮะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับผม ก็ราคาเกือบซื้อเครื่องดูดฝุ่นได้เลยนะฮะ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณ1,000กว่าบาท เกือบเกือบ 2,000 อะไรประมาณนี้นะฮะ อย่างที่3นะครับผม ก็คือจะเป็นปลั๊กที่มี รีโมทนะครับผม อันเนี้ยจะไม่ได้เป็นระบบออโต้นะครับ แต่เราก็ไม่ต้องเดินไปกดเปิดเครื่องดูดฝุ่นนะครับผม เราแค่เสียบเครื่องดูดฝุ่นไว้กับปลั๊ก ที่มันเชื่อมอยู่กับรีโมทนะครับผม แล้วพอเรากดรีโมทนะฮะสวิตช์ในปลั๊กก็จะเปิดหรือปิดตามที่เรากดนะครับผม ก็อันนี้ก็ดีนะครับ ราคาถูก ชุดหนึ่งก็ประมาณ 300 นะครับผม คราวนี้นะครับที่บ้านผมเนี่ยมี เจ้าตัว Smart Plug แบบนี้อยู่นะครับผม Smart Plug คืออะไรนะครับ Smart Plug เนี่ยก็อยู่ใน จักรวาลของ Smart Home นะครับผม Smart Home คืออะไรเนี่ย ผมจะไม่พูดในคลิปนี้นะครับ ใน YouTube หรือใน Google ก็จะมีข้อมูลให้ท่านเข้าไปศึกษาได้ เยอะเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าพูดในคลิปนี้คงจะไม่หมดนะฮะ แต่ผมจะ พูดแบบสั้นๆนะครับผม เดี๋ยวผมอ้างอิงตาม Google เลยนะฮะ Smart Home คืออะไรนะครับผม Google เขาเขียนว่า Smart Home คือ ระบบของบ้านที่เชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ บ้านได้อย่างสะดวกเพียงแค่ปลายนิ้ว ใครงงนะฮะ เอาง่ายๆนะครับผมในนี้อาจจะงงนิดหนึ่งนะเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือว่า Smart Home เนี่ยมันก็จะมีอยู่3อย่างที่เราจะต้องมีนะครับผม อย่างแรกนะฮะก็คือ device นะครับผม device ที่รองรับ Smart Home นะครับไม่ว่าคุณจะใช้แพลตฟอร์มไหนนะฮะ คุณจะใช้ Wi-Fi คุณจะใช้ Wi-Fi มันก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อนะครับผมเนี่ยใช้ของ Tuya นะครับผม หรือว่าถ้าเป็น Bluetooth ก็ ใช้ของ Zigbee อะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้คุณต้องไปลองศึกษาเพิ่มเติมเอานะ อย่างที่สองที่คุณต้องมีนะครับคือมือถือนะครับผมเพราะว่ามันใช้แอปพลิเคชันจะเป็น iOS หรือ Android ก็ได้นะครับผม อย่างที่3ที่คุณต้องมีนะในกรณีของผมนะครับก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับผม มันมีหลายอย่างนะฮะ device เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมันมีหลายอย่างมากนะครับนี่คือเป็นแค่หนึ่งในนั้นนะฮะ ไอเนี่ยคือ Smart Plug นะครับผม Smart Plug เนี่ย ถ้าเป็นแบบธรรมดาอย่างนี้นะครับผมมันก็จะมีหน้าที่เหมือนมีสวิตช์ปิดเปิด ข้างในนะฮะเราสามารถเปิดปิดหรือว่า on off เจ้าปลั๊กนี้ได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับผม และแน่นอนฮะคุณต้องต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับผมตัวนี้ต้องอยู่ในระยะของเราเตอร์ของคุณด้วยนะครับผม แล้วอย่างที่สองนะครับอันนี้นะฮะก็จะ เป็น smart plug เหมือนกันนะครับแต่จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะฮะก็คือเป็นฟังก์ชัน อะไรอ่านค่าไฟนะครับผมอ่านโหลดไฟ แบบเรียลไทม์นะครับผมคือไฟที่ผ่าน ตัวมันเนี่ยนะครับเท่าไหร่นะฮะมันก็จะเข้าไปโชว์ในแอปได้เลยนะครับผม คราวนี้เนี่ย smart home เนี่ยนะครับเราจะต้องเข้าไปตั้งค่า scene นะครับผม scene คืออะไรนะครับ scene คือเงื่อนไขนะครับผม เวลาเราเขียนเงื่อนไขนะครับมันจะมีอยู่2คำนะฮะก็คือคำว่า if แล้วก็คำว่า then นะครับผม if เนี่ยแปลว่าถ้า then นี่ก็แปลว่า อะไรดังนั้นหรือเปล่ามันก็จะประมาณว่าถ้าเกิด อะไรให้ทำอะไร อะไรประมาณนี้นะครับผมเช่นนะฮะเช่น เดี๋ยวจะงงไปมากกว่านี้เช่นผมบอกว่าถ้าเกิดปลั๊ก A on if ปลั๊ก A เนี่ย on then ดังนั้น ปลั๊ก B on เพราะฉะนั้นเวลาเรา on ปลั๊ก A นะครับปลั๊ก B มันก็จะ on อัตโนมัติเลยนะครับผมอันนี้คือซีนง่ายๆนะครับผมหรือว่า if 6 โมงเย็น Then plug B on นะครับ ก็คือเมื่อถึง 6 โมงเย็น ปลั๊ก B on ปลั๊ก B อาจจะไปต่อกับ ไฟโรงรถของคุณก็ได้นะครับ พอเวลา 6 โมงปุ๊บ ปลั๊กนี้ก็จะ on ไฟโรงรถคุณก็จะเปิดอะไรประมาณนี้ นี่คือ smart home นะครับผม คราวนี้เนี่ย ผมก็คิดว่า ถ้าเกิดอย่างนั้น ผมจะทำอย่างนี้กับเครื่องดูดฝุ่นของผมนะครับผม แต่สิ่งที่คุณต้องมีนะฮะก็คือ Smart Plug ที่เป็นแบบ อ่านค่าไฟได้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ Smart Plug ธรรมดา 1 ตัวนะครับผม Smart Plug แบบธรรมดาเนี่ย คุณจะเอาไปเสียบกับ เครื่องดูดฝุ่นนะครับ อันนี้เรียกว่าปลั๊ก B นะครับผม ปลั๊กอันนี้สิ อันนี้ ปลั๊กธรรมดานะฮะ เรียกว่าปลั๊ก B นะครับ เสียบเครื่องดูดฝุ่นนะ อันนี้อ่านค่าไฟไม่ได้นะครับผม ส่วนอันที่อ่านค่าไฟได้เนี่ย เราจะเอาไปเสียบกับอุปกรณ์ของเราต่างๆนะครับผม เวลาเราเขียน scene เนี่ยนะครับ ผมจะเขียนอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในแอปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแอป Smart Life นะครับผม อย่างที่เห็นนะ ผมได้ทำการ add Smart Plug เข้าไปในแอปพลิเคชันของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม วิธี add ก็ไม่ยากครับ เสียบปลั๊กก่อนนะฮะ กดปุ่ม power ค้างไว้จนมันกระพริบนะครับผม แล้ว เรากด add ตรงนี้นะฮะ แล้วกด add device นะครับผม โอเคไม่อ่ะ มันก็จะ search นะฮะ แล้วถ้าส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันก็จะเป็น automatic นะ มันก็จะให้เรา add ได้เลยนะครับผม พอ add ปุ๊บ มันก็จะมาโชว์ที่หน้าแรกอย่างนี้นะครับผม socket meter เนี่ยนะครับ ก็คือตัวที่อ่านค่าไฟได้นะฮะ แล้วก็ Wi-Fi plug ก็คือตัว Smart plug ธรรมดานะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราต้องเสียบปลั๊กเข้าไปใน power ก่อนนะครับผม โอเค มาแล้วนะครับผม จะเห็นว่าพอเสียบปุ๊บมันก็จะ on ให้นะครับผม เรากดปิดกดเปิดมันได้นะฮะ พอเรากดเข้าไปดูใน socket meter นะครับผม เราก็จะเห็นปุ่ม on off นะฮะ เราสามารถ on off ปลั๊กได้ตรงนี้นะครับ แล้วเรากดไปที่ electric นะฮะ เราก็จะเห็นว่ามันสามารถอ่านค่าไฟนะครับผมมีทั้งเป็นกระแส มีวัตต์ มีโวลต์ มี กิโลวัตต์อาวอะไรก็อ่านได้ตามนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นอันธรรมดาอันนี้นะครับ มันก็จะไม่มีนะครับผม เห็นไหมฮะ มันก็จะไม่มีฟังก์ชันนั้นนะครับผม คราวนี้เนี่ย ผมก็จะ ทำการสร้าง scene นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ scene คือเงื่อนไขนะฮะ อันนี้ผมสร้างไว้แล้วแต่ผมจะสร้างใหม่นะครับผมกดบวกนะฮะ กดบวก scene แล้วก็เลือกอันล่างครับ when device status change นะครับผม ผมก็บอกว่า socket meter นะฮะ power ผมบอกว่าถ้านะครับ ถ้าเกิดว่าตัว ปลั๊กที่อ่านค่าไฟได้เนี่ย มีไฟ อันนี้น้อยกว่าเท่ากับมากกว่านะฮะ มากกว่า 10 วัตต์ นะครับผม เห็นไหมฮะ if socket meter นะครับ power มากกว่า 10 วัตต์นะครับผม then นะฮะ ให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้ run device นะครับ ก็คือให้เปิด device เปิดอะไรสักอย่างนะ เปิด Wi-Fi plug นะครับ ให้เป็น on นะครับผม แล้วกด next แล้วกด save ครับ มันก็จะขึ้นมาใน automation เนี่ยครับ ก็คืออยู่ในซีนแล้ว แล้วก็อันนี้คือเปิดนะครับ ปิดเนี่ยนะครับ ผมก็จะบวกซีนขึ้นใหม่นะครับผม เหมือนเดิมเลย socket meter นะครับ power คราวนี้เราให้เป็นเท่ากับนะครับ เท่ากับ 0 วัตต์นะ ก็คือปิดนะ if socket meter มีไฟเท่ากับ 0 วัตต์นะครับ then ดังนั้นให้ Wi-Fi plug switch off แล้วก็ save แค่นี้เลยครับผม เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะฮะ ผมเลือกที่จะใช้เจ้าตัว เครื่องขัดกระดาษทราย แท่นขัดกระดาษทรายนี้นะครับผม เพราะว่ามันเสียงเบาที่สุดนะครับผม อันนี้นะ เรา off ก่อน off ยังวะ โอเค อันนี้นะครับ ต่อกับตัว device ของ เอ้ย ต่อกับอุปกรณ์ของเรานะครับผม ก็จะไปต่อกับตัวปลั๊กที่มันอ่านค่าไฟได้นะครับผม ส่วนเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เราจะเสียบกับตัว Wi-Fi ธรรมดานะครับ เนี่ยครับเราเช็คก่อนนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม คราวนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะ on ตัวนี้เอาไว้นะครับผม ตัวปลั๊ก on ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วเราก็จะไปกดเปิดเจ้าตัวนี้ดูนะครับผมนี่ครับ ติดแล้ว ก็คือ พอเราเปิดเครื่องนี้นะครับ อันนี้ได้ติดตามนะครับ ส่วนถ้าเราปิดนะฮะ มันก็จะปิดตามซีนตามเงื่อนไขที่เราเขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับผม ซึ่งก็ อย่างที่เห็นนะครับ มันจะมี delay นะครับผม อันเนี้ยผมบอกก่อนว่า มันเป็นแค่ concept เฉยๆนะครับผม จะเอาไปใช้ได้จริงไหม มันก็ ผมว่ายังนะฮะหรือถ้าบางคนไม่ได้ต้องทำงานที่มันจะต้องต่อเนื่องมากๆเนี่ยนะครับ ผมว่าเอาไปลองใช้ก็ได้นะ เพราะปลั๊กตัวหนึ่งตัวประมาณ100กว่าบาท200มันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับผม แล้วคุณก็จะสามารถ เอาไปใช้งานอย่างอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ ใน shop นะ คุณเอาไปใช้ได้ทั้งทั่วทั้งบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าคุณได้ลองใช้เจ้าตัว Smart Device พวกนี้นะครับ คุณก็อาจจะขยาย Smart Device อื่นๆ ให้บ้านของคุณเป็น Smart Home ก็ได้นะครับผม ผมมองว่า ตอนนี้นะครับ มันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ เพราะอย่างที่เห็นนะฮะ มันมี delay นะครับ ซึ่งบางทีนะฮะ มันก็ไม่ delay นะครับ บางทีก็อย่างที่เห็นตะกี้นะฮะ มันก็ delay ประมาณ 5 วิ บางทีก็ไม่ติดเลย หมายความว่าเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยนะครับ ไม่ติดเลย หรือว่าบางทีรอ 30 วิเราค่อยติดก็มีนะครับผม แต่ว่าที่แน่ๆเลยนะครับ คือมันจะไม่เคยเห็นมัน on เองนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ on ให้นะครับผม ฟังก์ชันที่ ใช้ได้แน่ๆเสถียรแน่ๆนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันรีโมทนะครับผม เราก็จะสามารถกด on กด off ได้ที่ มือถือของเรานะครับผม เราอาจจะ อย่าง shop ผมก็ ใหญ่มากนะอย่างที่เห็นนะครับ เอาเครื่องดูดฝุ่นเอาไว้มุมนี้ของ shop นะครับ แล้ว เครื่องมือผมอยู่มุมนู้นของ shop นะครับ แล้วกว่าผมจะเดินจากเครื่องนู้นนะครับ ไปเปิด เครื่องดูดฝุ่นมุมนู้นผมใช้เวลาเดินประมาณครึ่งวันเลยนะครับผม นะฮะ ไม่ใช่นะครับผม คือว่า ก็ขี้เกียจเดินนะครับผมก็เปิดในแอปได้นะครับผม เครื่องดูดฝุ่นผมก็เปิดให้นะครับผม อันนี้ใช้ได้จริงนะฮะ ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับผม ถ้าในวันหน้านะครับ มันเสถียรมากกว่านี้นะฮะ ผมก็หวังว่า เราจะได้เห็น smart shop เกิดขึ้นมานะครับผม อาจจะเป็นพวก ถ้าสมมติว่าเราไม่อยู่บ้าน เราไม่ได้อยู่ใน shop นะครับผม แล้วเราปิด shop ไว้นะฮะ แล้ว มันร้อนนะครับกลางวันอย่างของผมเนี่ยร้อนมากนะครับ ผมก็อาจจะติดตั้งเป็นที่วัดอุณหภูมินะครับผม แล้วก็ ให้แอปมันอ่านว่าถ้าเกิดอุณหภูมิเนี่ยมันเกิน 32 องศา 30 องศาอะไรแล้วแต่นะครับ ให้ on พัดลมนะครับผมเพื่อที่จะระบายอากาศให้ shop มันเย็นลงนะครับข้าวของก็จะได้ไม่เสื่อมนะครับผมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ก็หวังว่ายังไงคลิปนี้ทุกคนอาจจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆไปนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ